พอเราเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วนะคะ จะให้ความรู้สึกถึงความแบบโปร่งโล่งสบายนะคะภายในตัวบ้านนะคะ ซึ่งมีให้ถึง หก ที่นั่งเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เรียกได้ว่าครบพร้อมอยู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ออตตี้นะคะ จาก Renthai Property ค่ะ วันนี้นะคะ ออตตี้พาทุกคนนะคะมาชมบ้านเดี่ยวในโครงการคุณภาพนะคะ ตั้งอยู่บนทำเลห้วยใหญ่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะไม่ได้อยู่ติดโซนทะเลนะคะ แต่ว่าจะอยู่ใกล้กับโซนภูเขาค่ะ ภูเขานี้นะคะมีชื่อว่าเขาดินค่ะ ซึ่งบนยอดเขานี้นะคะ ยังมีวัดเล็กๆนะคะ ที่เราสามารถขึ้นไปไหว้สักการะบูชาได้ด้วยนะคะ โครงการบ้านปณลีบ้านนานะคะ สร้างบนพื้นที่กว่า ห้าสิบเจ็ด ไร่ค่ะ และมีพื้นที่ส่วนกลางประมาณ สอง ไร่นะคะ ส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำนะคะ ฟิตเนสนะคะ ห้องสันทนาการสำหรับเด็กค่ะ แล้วก็ยังมีสวนหย่อมขนาดใหญ่ที่เราสามารถเข้ามาใช้สอยหรือว่าจะเอาไว้มาเป็นพื้นที่ออกกำลังกายกลางแจ้งก็ได้นะคะ และต่อไปนะคะ ออตตี้จะพาทุกคนนะคะ ไปชมบ้านเดี่ยวสำหรับขายกันค่ะ เดี๋ยวตามออตตี้มาเลยนะคะ ค่ะในส่วนของตัวบ้านของทางโครงการนะคะ เขาจะเป็นบ้านแบบเดียวทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านนะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรทุกหลังเลยนะคะ จะแตกต่างกันที่ขนาดของที่ดินค่ะ และด้านหลังของตี้นี้นะคะ จะเป็นบ้านสำหรับขายค่ะ ซึ่งเข้ามานี้นะคะจะสังเกตว่าพื้นที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ มีขนาดที่กว้างมากๆเลยค่ะ โซนนี้นะคะเข้ามาแล้วจะเจอกับโซนจอดรถนะคะ ซึ่งเราสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันเลยค่ะ มีขนาดที่กว้างมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีที่ดินขนาดอยู่ที่ เก้าสิบสอง ตารางวาค่ะ พื้นที่รอบบ้านนะคะ จะยังมีสวนหย่อมเขียวขจีแบบนี้ให้เราได้ออกมาเดินเล่นเดินชมสวนของเราได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวบ้านกันเลยค่ะ
Thinking you might be around the corner. Gotta get some air, sweating hard like I'm in Arizona.
โอเคค่ะ เราก็อยู่ภายในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วนะคะ จะให้ความรู้สึกถึงความแบบโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็ด้วยการที่เขาใช้โทนสีนี้นะคะ เป็นโทนแบบสไตล์มินิมอลนะคะ ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นแล้วก็สบายตามากๆเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับโซน living area ก่อนนะคะ โซนนี้นะคะจะอยู่กลางบ้านเลยค่ะ และด้านหลังของตี้นะคะ จะเป็นโซนของเอ่อห้องครัวนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นครัวขนาดใหญ่เลยค่ะ เป็นครัวยุโรปนะคะ เป็น built-in island ให้แบบนี้เลยนะคะ และด้านซ้ายมือนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของเตาอบนะคะ ที่มีมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ เรียกได้ว่าครบพร้อมอยู่เลยนะคะ ถัดเข้ามาค่ะนี่จะเป็นโซนของเตาไฟฟ้านะคะ มีให้ถึงสี่หัวเลยขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ และด้านบนนี้นะคะ จะเป็นฮูดดูดควันนะคะของเตก้านะคะ ซึ่งมีให้แบบใหญ่มากๆเลยค่ะตรงนี้ แล้วก็ด้านขวามือของตี้นะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของซิงค์ล้างจานนะคะ ซึ่งสังเกตว่าเขาจะมีกระจกบานเล็กๆนะคะ สามารถเปิดออกไปรับลมระบายอากาศได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ประตูตรงนี้นะคะ เรายังสามารถเปิดออกไปนะคะ เป็นเชื่อมต่อกับสวนข้างบ้านเราแบบนี้เลยนะคะ เป็นสวนที่มีขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถจะทำเป็นแบบเป็นลานบาร์บีคิวสังสรรค์กันแบบ outdoor นอกบ้านแบบนี้ก็ได้นะคะ ถัดเข้ามานะคะ หากใครไม่ชอบที่จะแบบนั่งรับประทานอาหารนอกบ้านนะคะ อาจจะเป็นโซนนี้ค่ะ เป็นโซนรับประทานอาหารภายในตัวบ้านนะคะ ซึ่งมีให้ถึงหกที่นั่งเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะ รายล้อมไปด้วยนะคะ กระจกบานใหญ่แบบนี้เลย ให้ความรู้สึกที่โปร่งนะคะ รู้สึกไม่อึดอัดค่ะ กระจกทุกบานนี้นะคะ เราสามารถแบบเปิดออกรับลมได้เลยนะคะ รับลมได้เลย เราไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ทั้งวันในบ้านก็ได้ค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกท่านก็คงอยากจะแบบ ชิลนะคะ ตรงนี้สามารถเป็นห้องนั่งเล่นที่มีขนาดกำลังดีเลยนะคะ ที่เราสามารถนั่งเล่นพักผ่อนตรงนี้นะคะ กับครอบครัวนะคะ จะดูทีวีดูหนังอะไรแบบนี้ก็ถือว่าแบบครบครันมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ สาม ห้องนอนนะคะ ประกอบไปด้วยห้องนอนที่หนึ่ง ด้านซ้ายมือของตี้เลยค่ะ จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ จะติดกับสวนหน้าบ้านค่ะ และห้องนอนที่สองนะคะ จะอยู่ด้านนี้เลยค่ะ ห้องนอนที่สองก็เป็นขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็คือทุกห้องนี้ค่ะ จะเป็นขนาดใหญ่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนแรกกันก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะ
Just sinking. I was safe and sound in this room, living without your poison. It's all caving in when it all could.
นี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งสังเกตว่ามีขนาดที่กว้างมากๆเลยนะคะ ภายในนะคะเขาประดับตกแต่งไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่ตี้บอกไปว่าคุ้มค่าเกินราคานะคะ คือยังไง เพราะว่าโครงการนี้นะคะ ส่วนมากเขาจะขาย ในแบบบ้านเปล่านะคะ มีให้เฉพาะห้องสุขภัณฑ์นะคะ แต่บ้านหลังนี้นะคะ มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ built-in เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าซื้อแล้วจบเลย หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนของ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ที่เขาจัดไว้ ไว้ให้เราแบบนี้เลย เข้าเซตกับสีเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากับภายในตัวห้องได้เป็นอย่างดีนะคะ และด้านนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่แยกระหว่างโซนเปียกนะคะ แล้วก็โซนแห้ง ห้องน้ำนี้นะคะสามารถเข้าได้จาก ทาง ทางข้างนอกได้ด้วยนะคะ กรณีที่คนที่พักอยู่ห้องนอนที่สองนะคะ ไม่มีห้องน้ำในตัวเราสามารถเข้ามาใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่สองตรงนี้ค่ะ ห้องนอนนี้นะคะเขาจะยังไม่ได้ใส่เตียงไว้ให้นะคะ หรือเราจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานห้องเด็กเล็กก็ได้นะคะ เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะคะ ก็สามารถใช้สอยได้หลายอย่างเลย แล้วก็จะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ ก็คือทุกห้องนะคะมาพร้อมกับแอร์ทุกห้องเลยค่ะ และห้องนอนสุดท้ายนะคะ ด้านนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนที่สามแล้วนะคะ เข้ามานะคะก็จะแยกเป็นสัดส่วนนะคะ ระหว่างโซนห้องแต่งตัวกับโซนห้องนอนนะคะ ห้องนอนนี้ก็เป็นเตียงไซส์ใหญ่นะคะ เป็นเตียง king size ค่ะ ได้มาทั้งสองห้องเลยนะคะ สามารถวางได้เพราะว่าพื้นที่ข้างในห้องเขาตามที่ที่แจ้งไปว่าคือมีขนาดที่กว้างมากๆ อีกทั้งยังมีกระจกตรงนี้นะคะ ที่เราเอ่อสามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเราจะเปิดไปแล้วเดี๋ยวจะมียุงมีแมลงเข้ามาไหม เพราะว่าทางเจ้าของบ้านนะคะ เขาได้ติดมุ้งลวดแบบนี้ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโซนของห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำด้านนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าของห้องนอนนี้นะคะ จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเป็นแบบบานสไลด์นะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็อยู่โซนนี้ค่ะ ห้องน้ำก็จะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ห้องนี้พิเศษตรงที่ว่าเขามีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ
So good. Summer breeze, take a nap under a tree. So good. The heat painting freckles on my cheek. So good. The birds singing perfect harmony. It's all caving in when it all could have been so good.
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบกันไหมคะกับบ้านเดี่ยวสไตล์นี้นะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจบ้านหลังนี้คะต้องบอกว่าให้รีบด่วนเลยนะคะ เพราะว่าเรามีเพียงหนึ่งยูนิตเท่านั้นนะคะ ยูนิตนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่ว่าภายในนะคะ ตกแต่งไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะเฟอร์นิเจอร์ built-in เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่เลยค่ะ และอีกทั้งราคานะคะ ต้องบอกว่าเป็นราคาที่พิเศษมากๆนะคะ เป็นราคาที่เทียบเท่ากับราคาเปิดตัวโครงการได้เลยนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทาง ไลน์ ได้ก่อนค่ะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวออตตี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปชมบ้านเดี่ยวหรือว่าคอนโดมิเนียมในพัทยาอื่นๆอีกหลายที่เลยค่ะ วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ